อาจารย์ครับเทคนิคบ้านค่ายเปิดรับสมัครวันไหนครับ
เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ตอนนี้ไปดูรายละเอียด อาสลานหายไปไหนแล้วไปทาแป้งเหรอ <laughs> เอาเรื่องสวยแล้วเมอาสวยแล้ว
ครับ
ตีสองหน้ามาดีๆหน่อยตีเอาโผล่ขึ้นมาอีกหน่อย
แบตผมหมด
เร็วๆเสียบสิโอเค บอสทุกคนเงียบครับทุกคนเงียบเดี๋ยวฟังบอสบอสเริ่ม
อาจารย์ครับเทคนิคบ้านค่ายเปิดรับสมัครวันไหนครับ
เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ตอนนี้ไปดูรายละเอียด ลูกใคร ไอ้แม็กเหรอ
แบตผมหมด
ไม่เอาไม่ไหว มันกิน
โอ้ย
อาจารย์ขอ
อย่างชอบอ่ะ ซิทคอมมาก
แม็กจะมาผิดเวลาแล้ว ไอ้ภูทะเนศเพิ่งเข้ามาไอ้บอยสะดวกเปิดกล้องให้ครูหน่อยครับแป๊บหนึ่ง อาตี
เราต้องพูดว่าอะไรบ้างนะคะอาจารย์
พูดว่าอ๋อโอเคค่ะ เยี่ยมค่ะสุดยอดอะไรแบบนี้คือพูดสลับชนกันไปเลยให้มันเป็นเสียงเยอะๆไปเลยบอยคือครูจะอัดคลิปสั้นๆนะไม่มีอะไรก็แค่หลังจากครูบอกว่าเทคนิคบ้านค่ายเปิดรับสมัครแล้วนะครับโอเคครับโอเคค่ะว้าวสุดยอดเลยอะไรประมาณนี้แค่นั้น โอเคไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่บอสเอาใหม่ ทุกคนพร้อม เมย์โอเคไหม แม็กไปกินนมนอนก่อนไป
แป๊บนึงอาจารย์
รู้จักแย่งซีนด้วยนะ
หนูเวลาเปิด
ว้าวโอเค เดี๋ยวคุณนับนะครับ 1 2 3
อาจารย์ครับเทคนิคบ้านค่ายเปิดรับสมัครวันไหนครับ
เปิดรับสมัครแล้วนะครับไปดูรายละเอียดได้เลยครับ
บาย
โอเคครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
เปิดรับแล้วเหรอคะอาจารย์ สัญญาณ
อาจารย์ครับเทคนิคบ้านค่ายเปิดรับสมัครวันไหนครับ
เปิดรับสมัครแล้วนะครับไปดูรายละเอียดได้เลย
โอเคครับสุดยอดเลย
ยอดครับ
วิชาสง่าสม
วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย อาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 100% เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2564 ทั้งระดับ ปวช และ ปวส รับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 23 เมษายน 2564 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 038 017 941 038 017 941 อาชีวศึกษาระบบทวิภาคีทางเลือกดีๆของคนรุ่นใหม่ เรียนเลย จบแล้วมีงานทำ
เทคนิคบ้านค่ายหญิงชายภักดีชาติธำรงศาสตร์เทิดกษัตริย์เป็นมิ่งขวัญ ยึดพอเพียงด้วยพอใจเป็นสำคัญ ขอมุ่งมั่นพัฒนาประเทศไทย